ไม่อยากให้ปิดกรุงเทพนะครับ เพราะว่ายังไงก็ มันดีอยู่แล้วอะครับ ผมคิดว่า มันไม่ควรจะมาปิดกันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผมก็อยากให้มันเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วครับ ที่พวกเราจะต้องออกมาช่วยกันทำ อยากให้มันจบจบสักทีอะครับ
มันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ดีเลยอะค่ะคิดว่าคือหนึ่งคุณอยากจะปฏิรูป แต่ว่า คือวิธีการปฏิรูปของคุณคืออะไร เรายังรู้ไม่ชัดเจนเลยอะค่ะ แล้วทำไมคุณถึงไม่อยากเลือกตั้งเพราะคิดว่าเลือกตั้งเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนนะคะ ให้เขาเลือกเองค่ะว่าเขาอยากให้ประเทศเป็นยังไง
มาไปริดรอนสิทธิของคนอื่นนะคะ ที่อยู่ในกรุงเทพอย่างคนประกอบอาชีพอย่างเงี้ย ก็แบบขาดรายได้ไปเลยค่ะ แล้วก็เป็นการริดรอนสิทธิของเราด้วยในการเดินทางไปที่ต่างๆเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เคารพ respect my voice ค่ะ
อยากจะฝากถึงปปสนะฮะคือมันอยากจะทำอะไรก็ได้ แต่ว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิแล้วก็ ทำลายประชาธิปไตยด้วยครับ
ที่ท่านทำอยู่ทุกวันนี้ทุกคนเดือดร้อน ดิฉันก็คนกรุงเทพจะมาหากินนะคะ ต้องส่งลูกไปโรงเรียน ถ้ายังไงก็ ขอให้เดินตามกระบวนการประชาธิปไตยแล้วกันนะคะ ไม่เอาเทือกตั้งค่ะ
ยุติได้แล้วอะค่ะ เพราะว่า ทำไปก็ไม่มีประโยชน์ไม่ได้ทำให้ชาติบ้านเมืองมันไปไหนได้อะค่ะ
บ้านเมืองจะเสียหายเปล่าๆนะคะ ขอให้ยุติเถอะนะคะบ้านเมืองจะได้สงบสุขนะคะ
และวิงวอนขอให้ทางกปปสนั้น ขอให้ท่าน มีสติสักนิดหนึ่งขอให้เห็นใจพี่น้องคนไทยทุกคนเพราะว่าทุกคนก็มีผลกระทบร่วมกัน ไทยพุทธมุสลิมคือพี่น้องกัน
คุณไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้นนะคะ คุณถามเสียงคนส่วนใหญ่หรือยัง พวกคุณไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่เลย
ยังไม่ออกก็มีอีกเยอะนะ
คุณเลิกทำลายระบบเศรษฐกิจและทำลายทุกๆอย่าง เพื่ออำนาจของตัวเอง คุณก็ไม่ใช่คนดีนะคะ ถ้าคุณเป็นคนดีมาเปลี่ยนแปลงก็ว่าไปอย่าง คุณก็พวกโกงกินเหมือนกันแหละ
ผมว่าคนบางคนในกปปสถ้าเป็นมวลชนเขาอาจจะไม่ผมว่าไม่รู้เขาเข้าใจหรือเปล่าผมก็ตัดสินเขาไม่ได้นะครับ แต่คนที่มีอำนาจในกปปสทุกคนอยากให้ เขารับฟังอะครับว่า ผมว่าเขาน่าจะมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับระบบประชาธิปไตยนะครับ ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่คืออะไรกันแน่ ให้เขาทบทวนดีๆว่าเอ้ยประเทศเราเนี่ยควรจะไปทางไหน เพราะคิดว่าวันเลือกตั้งเนี่ยมันก็กำหนดออกมาแล้วในพระราชกฤษฎีกานะครับ
อยากจะบอกกปปสว่า คุณไม่ใช่ประชาชนคนเดียวของประเทศไทยอะค่ะ คนในประเทศไทยยังมีประชาชนอีก 15 ล้านคนหรือว่ามากกว่านั้น ที่เขาอยากจะใช้สิทธิ์ของตัวเขาเองอะค่ะ
หยุดเถอะครับ อย่าสร้างความรุนแรงเลย ผมอยากเห็นคนไทยรักกันเหมือนเดิม
ขอให้โชคดีแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิด มวลมหาประชาชนของจริงออกมาเมื่อไหร่เนี่ย โชคดี
คุณจะยุ่งแน่
จะยุ่งแน่
จะปิดกรุงเทพนะครับ จริงๆแล้วผมว่า ทุกวันนี้รถก็ติดมากพออยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าจะปิดเนี่ยก็ไม่รู้จะปิดไปทำไมเหมือนกันนะครับ จริงเหตุผลในการปิดผมว่ามันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อย่าปิดเลยฮะ ถ้าจะปิดผมว่าเราแสดงความคิดเห็นดีกว่าคุณสุเทพก็สามารถตั้งเวทีแล้วก็โชว์ได้ว่าเขาเนี่ยคิดอะไรอยู่ อยากให้เป็นยังไง ลองหาเสียงดูนะครับ ซึ่งทำมาตลอดอยู่แล้วใช่ไหมครับ ลองทำสักทีหนึ่งนะครับสุเทพลองหาเสียงอีกทีหนึ่งกับประชาชนของเขาอะนะครับ ให้เขาเชื่อในสิ่งที่เขาจะทำอะนะครับ เราเชื่อว่าคุณสุเทพจะได้เติบโตไปเส้นทางประชาธิปไตยที่ดีอย่างแน่นอนนะฮะ
กปปสต้องการอะไรอะค่ะ ยังงงอยู่ ถ้าเกิด ช่วยตอบด้วย